สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางไปตลาดมากอันขี่จักรยานเจนหล่อนมานะคะ ค่ะใช่บรรยากาศทางไปบ้านยายใสนะคะ ทางไปบ้านค่ะทงไฮทงหน้านะคะ ทงไฮทงหน้าผ่านไปก่อนจะถึงบ้านยายใสค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ทงไฮทงหน้า บรรยากาศบ้านๆค่ะ มันข้างหลัง ข้างหลังนะคะเนาะเห็นข้างหลัง ทางข้างนี่ นี่ทางข้าง ทางนี้ไปให้ นี่นะคะ ขี่จักรยานไปถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ขี่ไปก็ยึกยักยึกยักยึกยัก <laughs> เจ็บกระดูกกระเดี่ยวแล้วเนาะนะ ถนนหนทางมันเป็นบ่อมันใหม่ๆมันก็ดีอยู่และค่ะพอโดนมามันจะใส่งานหลายมันสึกหรอเนาะเนาะเออ ยกเยกยกเยกยกเยกอยู่ค่ะ <laughs> คิดว่าสมัย อันไปผ่าตัดใหม่ๆเนาะ สมัยยายใสผ่าตัดใหม่ๆอัน นั่งรถนั่งลาโอ้ยแผลบ่หันหาย เจ็บถนนหนทางเป็นสินะคะเนาะ ขี่ไปขี่ไปค่ะ ถนนกันยางมาตอยแลดแบบนี้แหละค่ะ ขี่จักรยาน ก็สิฮอดบ้านก็นั่นเติบอยู่ค่ะ พายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จักรยานจักรยานเก้นหล่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้รถหลายค่ะข้างหลังก็ได้ รถข้างหลังโอ้รถยังล่ะ รถจักอัน เสียงดังวะค่ะ ดังเสียงดัง เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ขี่ไปก๊กเก๊กก๊กเก๊กก๊กเก๊กนะคะเนาะ โอ้ยโอ้ย <coughs> นี่ค่ะ เมื่อยเติบแล้วค่ะเนาะใกล้สิฮอดเฮือนแล้วล่ะค่ะ ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วจักรยานเกนหล่อน เกนหล่อนเกนหล่อน ถนนก็น้ำท่วมตามนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะ ท่วมหน่อยๆไม่ได้ท่วมหลายค่ะ มาถึงซอยบ้านยายใสแล้ว ถึงซอย ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านน้อยคอยรักแล้วค่ะ <laughs> บ้านน้อยคอยรักแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ